สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ kankraohom Channel ได้เลยนะครับ
โอ้ย เอาเอาเอาบุญพลานกันเพื่อน อืมน้ำธกสจะว่าเป็นน้ำใจพวกเขาทั้งนั้นแหละ
มันสิขี้เงินพอกันกระติบเขา
มื้อนี้
สามเก้ายี่สิบหก
มากราบหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผลนำกันนะครับ
เนาะ สามเก้ายี่สิบหก
อ่า มาถวาย
เก้า
น้ำ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหก
ธกสแล้วก็มา ขอบารมี
ผู้ยิ่งผู้ชาย
หลวงพ่อพระครูนะครับเดี๋ยวรับบุญนำกัน
ผู้หญิงค่ะ
ศูนย์สองยี่
เนาะอ่า
แต่มันต้องมองเฮา
เดี๋ยวถวายน้ำแล้วสิกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องนะครับ
หกจันทร์
แล้วก็ทุกคนรับบุญนำกันครับ
อืม ไปเบิงเป็นพยาปริปุเรนติสาคลัง
สาธุนำกันครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพโพธัมมะวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพะลัง
สาธุ
ผู้หนึ่งเพิ่นอ้าวชัยสิทธิทานังลาภังสุขิงพระคังสุขังพลังสุโขขังวิธิจะยัสวาสตวัสสาจะอายุจะสีวสิทธิภวันตุเตอ้าว
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง kankraohom Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของของ kankraohom Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ